ภาษาเกาหลีถ้าตามพื้นฐานถ้าที่เหมือนพี่กิฟเคยเรียนเนี่ยมันจะมีทั้งหมดพยัญชนะใช่ไหมคะมีพยัญชนะภาษาเกาหลีก็จะมีพยัญชนะนะคะทั้งหมดเอ่อสิบเก้าตัวนะคะสิบเก้าตัวคือมันน้อยมันน้อยมากค่ะน้อยกว่าภาษาไทย <laughs> แน่นอนนะคะทั้งหมดสิบเก้าตัวนะคะพยัญชนะนะคะตัวแรกตรงนี้นะคะอ่าตัวนี้ที่เราเห็นอันนี้นะคะคือคียอกชื่อมันคือคียอกค่ะค่ะชื่อนะคะคือคียอกส่วนมากเสียงที่มันจะออกมาเนี่ยเสียงที่เราเป็นตัวคียอกเนี่ยมันจะเป็นเสียงคอควายคอควายหรือไม่ก็เสียงกอไก่แต่โดยรวมเนี่ยมันจะเป็นเสียงคอควายใช่คือภาษาเกาหลีอะเสียงค่อนข้างจะพิเศษนิดนึงตรงที่แบบเข้าใจว่าคนไทยกับคนเกาหลีเสียงมันไม่เหมือนกันพยัญชนะก็เยอะไม่เท่ากันแล้วอะไรเงี้ยฉะนั้นเสียงก็คือจะไม่เหมือนกันเลยอะไรเงี้ยนะคะก็เสียงนี้ก็จะเป็นเสียงคอควายหรือกอไก่เสียงค่อนข้างจะเบาอะไรเงี้ยนะคะต่อไปอันที่สองตรงนี้ใช่ไหมคะก็คือนีอึนใช่ไหมคะตัวนี้ชื่อว่านีอึนค่ะตัวนี้นะคะเสียงจะออกเป็นเสียงนอหนู
ค่ะ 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 ค่ะ
อ่าเป็นเสียงนอหนูค่ะนอหนูนะคะต่อไปนะคะอันนี้ตัวที่สามเหมือนสี่เหลี่ยมนะคะตัวนี้นะคะเรียกว่ามีอึมค่ะมีอึมอ่าตัวนี้นะคะจะเป็นเสียงเหมือนกับมอม้าเลยมอม้าใช่เดี๋ยวเราจะดูทีละทีละเซตนะคะเซตบนก่อนอ่าต่อไปนะคะตัวนี้ชื่อว่าซีอดค่ะซีอดใช่ที่คุณคุณกิฟเขียนไว้เลยค่ะซีอดตัวนี้นะคะจะออกเสียงเหมือนซอโซ่กับซอเสือ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะซอโซ่กับซอเสือนะต่อไปตัวสุดท้ายนะคะอีอึงอีอึงเป็นตัววงกลมที่เราชอบเห็นบ่อยๆใช่ไหมคะตัวนี้จริงๆในภาษาเกาหลีเนี่ยมันจะไม่ออกเสียงตามหลักความจริงแล้วมันจะไม่ออกเสียงใช่ไหมคะแต่ว่าถ้ากรณีที่เป็นตัวสะกดอะค่ะถ้ามันไปเป็นตัวสะกดของคำคำใดคำหนึ่งเนี่ย
ใช่